สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีโหลด Call of Duty Warzone Mobile สำหรับ iOS นะครับ Android นี่ผมไม่มีนะ ต้องหาดูจากอื่นๆนะครับที่อยู่ใน YouTube นะครับผม iOS นะครับ ใครที่อยากโหลดนะครับ เราจะต้อง ย้าย store นะครับ เพราะว่าแอป ID ทุกคนน่าจะมีหมดแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีปัญหาปัญหาหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้ามาที่ App Store นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เห็นรูปคนมุมขวาไหมน้ำเงินเนี่ยกดเข้าไปครับ อันนี้เป็นแอป ID ใหม่นะครับที่ผมสมัครมานะ หลังจากเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดไปที่อันแรกเลยครับ ที่เป็นอีเมลของเรานะID แอปของเราอะแอป ID ของเรา พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็อยู่ในหน้าการตั้งค่าบัญชีนะครับ หลังจากการ อยู่หน้านี้แล้วใช่ไหมเราก็กดที่ประเทศภูมิภาคนะครับ พอเรากดเข้ามานะครับ ก็รอสักครู่นะเราก็กดไป ทีนี้เราก็มาหาประเทศออสเตรเลียนะครับ เลื่อนลงมามันจะอยู่ในหมวดออ่างนะ เราเลื่อนลงมาเลย เจอออ่างเมื่อไหร่ก็ค่อยๆเลื่อนดูนะครับ เราก็หาไปนะออสเตรเลียนะครับ นี่เลย มันจะมีอยู่ 2 อันนะ ดูดีๆนะออสเตรียกับออสเตรเลียนะครับ แล้วให้เรากดไปที่ออสเตรเลียนะ อันแรกนะ อันที่ 2 ไม่ใช่นะครับ โอเค เรากดไป หลังจากเรากดมาแล้วก็กด again ไป พอมาถึงหน้านี้นะครับ หลังจากเรามาถึงหน้านี้นะครับเรากดคำว่าไม่มีนะ ภาษาไทยมันเขียนว่าไม่มีนะ บางคนอ่ะมันไม่มีตัวนี้ใช่ไหม ในกลุ่มเขาบอกว่า มันเป็นปัญหาจากการที่เราสมัครแอปของต่างประเทศหรือเปล่าประมาณนี้นะ คือถ้าเราแบบสมัครไว้อยู่ค้างไว้อยู่นะครับ มันก็จะไม่มีตัวนี้ขึ้นนะ แต่ถ้าเราไม่ได้สมัคร แต่ถ้าเราแบบมันหมดอายุไปแล้วอะไรพวกนี้มันก็จะมีตัวนี้ขึ้น ถ้าเราสมัครค้างไว้มันก็จะไม่มี ปัญหาส่วนใหญ่ที่คนเจอคือตัวนี้มันหายใช่ไหม แสดงว่าแอป ID ของเราอะน่าจะผูกกับแอปต่างประเทศอยู่นะครับ ให้เรายกเลิก บางทีมันยกเลิกมันก็ไม่หายก็ต้องรอมันจนกว่าจะหมดเวลานะ ก็ดูว่ามันจะหมดอายุช่วงเดือนไหนนะครับ ก็รอไปนะ หรือไม่ถ้าอยากไวๆนะครับ ให้สมัครแอป ID ใหม่นะครับ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมแล้วก็มาโหลดนะครับผม หลังจากเรากดมาถึงหน้านี้นะ เราก็กดตรงนี้ไปคำว่าไม่มีนะ เราก็ใส่ไปอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะ คล้ายๆไปรษณีย์อะไรประมาณนี้ แล้วก็ผมก็ลองใส่มั่วๆไป อันนี้ก็เป็นเมืองนะ อันนี้ก็ใส่อะไรไปก็ได้ ส่วนเบอร์โทรนะครับ ก็ตามนี้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 7นะไหนลองกดดูดิว่าผ่านไหมไม่ผ่านนะครับ แต่ว่ารหัสไปรษณีย์ของเราผิดนะครับ เราก็กดไป 6 ตัวไม่ใช่ เราก็ไล่ไปทีละตัวก็ได้ฮะ ขั้นแรกมันต้อง 3 ตัว 4 ตัวโอเค รหัสไปรษณีย์มีอยู่ 4 ตัวนะครับ ใครจะดูใน Google อะไรก็ได้นะ หรือจะเอาตามผมก็ได้นะ หลังจากนั้นพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปค้นหาเกมนะครับ Call of Duty WARZONE Warzone เห็นไหม มันก็จะขึ้นนะครับ หลังจากที่ขึ้นแล้วนะ เรากดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ กดยืนยันไป ดูว่าจะได้หรือเปล่า หลังจากนั้นนะครับ เราก็รอโหลดสักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าเกมดูนะกดอนุญาตไป อันนี้ก็กด ติ๊กให้หมดเลยนะครับ มันก็เหมือนแบบคำยอมรับต่างๆของตัวเกมนะครับ เรากดติ๊กไปให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็อัปเดต patch นะครับเราก็ปล่อยไปเลย เดี๋ยวผมให้ดูว่าช่วงไหนถึงจะเปิด VPN นะครับ อันนี้ผมยังไม่เปิด VPN นะ อันนี้ก็กดดาวน์โหลดไป รอสักครู่ครับ อัป patch ไม่นานนะ มันขึ้นอยู่กับเน็ตของเราด้วยนะครับ แต่จริงๆเดือนหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเลื่อนหรือเปล่านะ เดือนหน้าวันที่ 1เขาบอกว่าจะเปิดจริงนะครับ แต่ต้องรอดูนะว่าเขาอาจจะเลื่อนก็ได้ ถ้ามันยังมีปัญหาอะไรอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะเปิดนะครับเดือนหน้านะ แต่จริงๆผมอยากให้ iPad แบบภาพมันคมอ่ะ คือทำแบบอะไรพวกนี้สำหรับ iPad มาเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองล็อกอินให้ดูนะว่าได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองแล้วนะครับว่าล็อกอินไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองไปเปิด VPN นะครับว่าจะล็อกอินได้ไหม ทีนี้เราเข้ามาตรงนี้ VPN ผมจะใช้ในของ VPN ของ Guest Booster นะครับทีนี้เราก็เข้ามาค้นหานะครับ ภาพมันจะเอียงหน่อยนะ พอดีมันไม่รองรับแบบแนวนอนอะ Warzone WAR นี่เรากดมาคำว่า boost อาจจะดูโฆษณาสักครู่นะหลังจากเราดูโฆษณาเสร็จนะครับ เรากดเล่นทันทีนะ มันก็จะดาวน์โหลดเปิด VPN ให้เรานะครับ เราสักครู่ให้ครบ 100% นะ หลังจากครบ 100% แล้วเรา อันนี้มันกดเปิดเกมในนี้ไม่ได้นะ ให้เราพับหน้าจอไป เดี๋ยวจะลองล็อกอินให้ดูนะครับ ว่าจะได้ไหมรอบนี้นะ โอเค ตอนนี้เราก็ล็อกอินได้แล้วนะครับผม เราจะต้องเปิด VPN ก่อนนะครับ ถึงจะล็อกอินได้นะ ถ้าเราไม่เปิด VPN นะครับ มันก็จะขึ้นว่ารหัสเราผิดพลาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นของโซนต่างประเทศนะ ไม่ใช่โซนแบบทั่วโลกนะครับ ประเทศไทยเราก็ยังไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมนะครับ วิธีดาวน์โหลดก็ง่ายๆนะพอเราเข้าเกมมาเราก็ให้มันอัปเดต patch ต่างๆ ภายในตัวเกมนะครับ รอสักครู่นิดเดียวเสร็จนะ การตั้งค่าอะไรพวกนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ยังอยู่เหมือนเดิมฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดาวน์โหลด Call of Duty Warzone นะครับ ใครที่อยากลองเล่นก่อนก็สามารถดาวน์โหลดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่มือถือไม่ไหวก็อดใจรอนะเขาก็พยายามปรับให้เล่นได้นะครับผม หรือไม่ก็ไปจัด iPhone 15 นะครับ แต่จริงๆ iPad ดีกว่านะ ถ้าจะแบบเล่นเกมอ่ะ เน้นเล่นเกมอ่ะ มือถือเราก็ใช้อันเดิมนะครับ ที่เหลือก็ไปจัดพวก iPad อะไรพวกนี้ดีกว่านะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่วันนี้ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ